Elias มีธงเขียวนะครับ แสดงว่าไม่ OB พยายามจะใส่ พัตอีเกิลนะครับอลิสันลี น้ำหนักสั้นไปนิดหนึ่งครับ โอ้โห ตอนแรกนึกว่าซ้ายเยอะไปแต่ที่ไหนได้ครับเป๊ะเลยนะครับ ต้องแก้ปัญหาเหมือนกันนะครับ พอลีน ระเบิดทรายทวนลม ลายดีครับ โอ้ โดน